สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับรูปภาพเออ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกันกับ Real Man SCP หนึ่งศูนย์หก มาเปรียบเทียบกันว่าไอตัวไหนเหมือนที่สุดนะฮะ มาอุ้ยไอ้นี่น่ากลัวนะเหมือนจ้อง แต่ว่าดวงตานี่มันเหมือนไปหัน ที่อื่นใช่ไหมแต่ว่าดวงตาเนี่ยเขาพลาดมันมองไปคนที่ถ่ายรูปภาพแน่เลยอ่ะ นี่นะ อ่ะแล้วซิข้อสงสัยมา เอาไหนเนี่ย เอาหนึ่งนะ อันนี้เหมือนสุดๆนะแต่ว่าอันนี้ผอมก็แก่เอออันนี้น่าจะใช่คนเดียวกันแน่เลยชัดเลยคนเดียวกัน คุณผู้ชมครับ นี่มัน SCP ศูนย์ เก้า หก ของจริงเลยเฮ้ยศูนย์เก้าหกตรงไหนวะ หนึ่งศูนย์หก เนี่ยเนี่ยเทียบกันอันนี้มันหน้าไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้แก่กว่าอันนี้แก่กว่านี่นี่ แก่อันนี้ของจริงด้วยเอออันนี้ไหม นี่ ให้ทุกคนแคปรูปทีนี้ให้ทุกคนมาดูว่าไอตัวไหนเหมือนกัน เห็นไหมเนื้อ อันนี้ เฮ้ย เหมือนเป๊ะคือผมไปดูที่ได้คือ ทุกหน้า เอช พี ศูนย์ก็หนึ่งศูนย์หกเนี่ยมันจะตรงกับผู้ชายคนนี้เป๊ะๆเออ มันตรงกันเลย ผู้ชมครับมันตรงกันเลย อันนี้ตอนที่เขาไปถ่ายเจอใช่ไหมเนี่ย นี่เนี่ย นี่ ผมเปรียบเทียบหน้าของเขาคือหน้าของเขามันเป็นคนเดียวกันเลย คุณผู้ชมครับ ไปเปรียบเทียบหน้าไอ้คนเนี้ยนี่นี่ ไปเปรียบ ไปเปรียบเทียบหน้าไอ้คนเนี้ย เหมือนนะ เออเทียบเทียบกันแล้วก็คือมันเหมือน SCP เลยอ่ะนี่ หน้าคนเดียวกันเด๊ะๆเลยเนี่ยนี่หน้าคนเดียวกันเฮ้ย ทีนี้ต้องถูกต้องคนนี้เป็นหนึ่งศูนย์หกเออ ก็หน้าเหมือนกันมากเลยเห็นไหม แต่ว่าคิ้วหายไปเลยเห็นไหมคิ้วคิ้วของเขาเป็นสีดำไงเออไม่ใช่ว่ามองเห็นได้เนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวสีดำ นี่ประมาณนี้นะเอออันนี้คือหน้าของเขา มาเปรียบเทียบกับตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะระบายสีดำๆก่อนให้มันแบบให้มันคมชัดระบายสีดำแป๊บนึง ระบายดำๆเลย อ่าเอาเลือกสีสีดำ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมสีดำเหมือนมากเลยอะ ถ้าเกิดภาพแบบเทาๆเลยอะ เทียบหน้าแล้วเนี่ยเหมือนกันเลยเลย เซฟรูปไว้ก่อน แล้วคนเดียวกันแน่เลยไอ้สองตัวนี้น่าจะเป็นคนเดียวกันแน่เลย เอช พี เนี่ย เนี่ย คนเดียวกันอย่าไปคิดอะไรมากผู้ชมครับมันคนเดียวกัน นี่เนี่ยใบหน้าของเขาเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าไอ้นี่มันดูแบบน่ากลัวมากกว่าเพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่ฟันตรงเนี้ย มันฟันของเขาเนี่ย ยิ้มแบบให้คุณกัดยิ้มแบบ แบบหินฟันนะนี่ กัดเอาก็แบบว่าหินฟันแบบนี้เลยเพราะว่าให้ทุกคนเปรียบเทียบกับ ทุกตัวละครเลยเนี่ย เฮ้ยหน้าเหมือนกันมากเลยอะ ไอคนเดียวกันแน่เลยคนเดียวกัน เออเออ เนี่ยเนี่ย ผู้ชมครับนู่นยังไงเป็นคนเดียวกันอยู่ดีอย่าไปคิดอะไรมากฮะมันคนเดียวกันเนี่ยเนี่ย แต่ว่าอันนี้หนูโซโซมากกว่าเพราะว่าเขาแก่ไงเออเอ้ยคนเดียวกัน เนี่ยตอนถ่ายรูปเหมือนไปหันไปหันหน้าที่อื่นอ่ะเหมือนไปต้าเหยื่ออ่ะเออ เขาไม่สนใจคนที่ถ่ายรูปเลยอ่ะ เหมือนเขาถ่ายรูปที่หนึ่งเป็นที่ SCP ตัวนี้ผมไปถูกตัวหรอ เฮ้ยมันเป็นภาพถ่ายเฮ้ย เฮ้ยผู้ชมครับอันนี้เป็นภาพถ่ายที่ผมเพิ่งเจอ ถ้าจะถ่ายชัดตอนที่ตัวนี้หลุดออกมาได้แหละนะเออ มันเขาไปหันเหยื่อเจอเหยื่อพวกเขาหันลูกตาตามเหยื่อไป แต่ว่าผมขอลงชัดแป๊บนึงนะเพื่อเขาหันคนที่ถ่ายรูปภาพนี้จะรอดไหมเนี่ย เนี่ยมันหัวล้านๆเลยเห็นไหมหัวล้านๆเลย ถ้าเกิดภาพมันปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเหมือนแบบมันมีของผมไงแต่ว่าเขาหัวล้านไงหรือว่าเขา ผมผมมันบังวะ อันนี้เป็นของผมของเขาใช่ไหม แต่ภาพเนี้ยมันตรงประเด็นแต่ตรงนี้ มันเขาไม่ใช่คนน่ะ คือเขาไม่ใช่คนนะผู้ชมครับมันไม่ใช่คนนะ มันคือ SCP แล้วเนี่ย ทุกคนที่ว่ามันเป็นตัวสีดำๆใช่ไหมแต่ที่ผิดนะ สี ออกน้ำตาลดำๆเนี่ยมันแบบมีดำๆติดหนูไอ้สีไข่อ่ะเออ มันมีไข่แล้วก็น้ำตาลเข้มๆดำๆน้ำพอมีหนู เออแสดงว่าเขาแบบแบบน้องแบบมีสีผิวเป็นมนุษย์ดูดีอะ คือยังไงไม่ส่งขับยังไงคือคุณไม่มีใครรอดสักคนหนึ่งแต่เกิดไอตัวนี้มันหันมา ว่าดูข้าวนี้เหมือนตัดต่อมากกว่าเลย ปรับยังไงคือมันแบบหันมาที่ไหนเนี่ยโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากกว่าว่ะ โอ้เจ็บตาว่ะ ทำมานั่งไอเนี่ยคุณผู้ชมครับให้ให้จินตนาการว่าไอ้ไอ้ตัวนี้อ่ะแบบเทียบหน้าแล้วเนี่ยเหมือนกันที่สุดอะ เนี่ย มันแบบมันไม่มองมาคนที่ถ่ายรูปภาพนะมันไปมองนี่เอาภาพนี้มาปุ๊บ เอาลูกตาเพิ่ม พอลูกตาเพิ่มมันมีสองตาเหรอ เฮ้ยเหรอแสดงว่ามันไปหาเหยื่อ น่าจะเจอเหยื่อปุ๊บอ่ะ และดวงตาเนี่ยมันไปหันที่อื่นเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวล่ะเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าเหมือนกันเป๊ะ รู้หนึ่งไหม ทหารคนนี้ การต่อสู้รบ สงครามเรเรีย ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ผู้ชายคนนี้เอกคนเลี้ยวผี ผู้ชายคนนี้ไม่ปกติไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เฮ้ยเด้อ จริงเหรอวะเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เห็นว่าเขาเป็น SCP แล้วเหรอ คือ มึงเขาสู่เอเดียนสู่วาสิตมันอยากเข้าสิงทีนี้ทำให้เขาเป็นแบบนี้เลย เออนั่นมีความเห็นผลนะที่เขาควบคุมไม่ได้นะทำให้เขาเป็นรูปร่างแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ นี่ คนเดียวกันนะอย่าคิดมากครับผมนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในพาที่ใหม่ๆของผมสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายจาก SCP หนึ่งศูนย์หก เปรียบเทียบหน้ากัน วันนี้บ๊ายบาย